ขอเสนอนิทานเรื่อง เจ้าหญิงสามคน นิทานเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองเมืองหนึ่งชื่อเมืองแห่งความสุขนะคะ ชื่อเมืองแห่งความสุข เมืองแห่งความสุขปกครองโดยพระราชา ซึ่งพระราชามีฝาแฝดน้องชายหนึ่งคน แล้วก็พระราชามีพระราชินีชื่อสุดสวย ภรรยาพระราชินีของพระราชาชื่อเจ้าหญิงสุดสวยนะคะ แล้วทั้งพระราชาและพระราชินีก็มีเจ้าหญิงตัวน้อยๆด้วยกันเป็นฝาแฝดสามคน คนแรกชื่อเจ้าหญิงชมพู่ คนที่สองชื่อเจ้าหญิงแครอท และคนที่สามชื่อเจ้าหญิงแตงโม ทั้งเจ้าหญิงชมพู่ เจ้าหญิงแครอท และเจ้าหญิงแตงโมนั้น รักแล้วก็สนิทสนมกันมาก มีอยู่วันหนึ่งน้องชายของพระราชาซึ่งเป็นฝาแฝดก็ได้ถูกพระราชาวานให้ไปทำธุระที่นอกเมือง พระราชากับเจ้าหญิงทั้งสามพระองค์เนี่ยก็สนิทกันมาก พระราชาจะชวนเจ้าหญิงเล่นเกมอยู่เป็นเสมอเสมอ ในขณะที่พระราชินีก็จะชอบเข้าครัวทำอาหารอร่อยๆให้เจ้าหญิงทั้งสามคนได้กิน หลังจากที่น้องชายของพระราชาได้ไปทำธุระที่นอกเมืองเสร็จ ก็ได้ไปเจอกับงูเห่าเจ้าปัญญาอยู่ตัวหนึ่ง มันเป็นงูเห่าที่มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็มีความเจ้าเล่ห์อยู่ในตัว งูเห่าได้เป่าหูน้องชายพระราชาว่า ถ้าหากไม่มีพระราชาสักคน ท่านก็จะได้เป็นใหญ่ในเมืองแห่งความสุขนี้ ทันทีที่น้องชายของพระราชาได้ยิน ก็เกิดความโลภมาก อยากจะปกครองเมืองแห่งความสุขนี้ด้วยตัวเอง จึงถามเจ้างูเห่ากลับไปว่า แล้วข้าต้องทำยังไง เจ้างูเห่าเจ้าเล่ห์ได้รู้ว่าน้องชายของพระราชาได้หลงกลตัวเองเข้าแล้ว จึงบอกไปว่า ข้ายังบอกท่านไม่ได้หรอก ถ้าท่านอยากจะเป็นใหญ่ในเมืองนี้ ท่านต้องให้ข้าเข้าไปในเมืองด้วย แล้วข้าจะคอยบอกท่านเอง เมื่อน้องชายของพระราชาได้ยินดังนั้น ก็เปิดกระเป๋าให้เจ้างูเห่าเลื้อยเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็รีบขี่ม้ากลับมาที่เมืองแห่งความสุข พอมาถึงเมือง พระราชาก็ไปต้อนรับน้องชาย เพราะเกรงว่าน้องชายจะเหนื่อยจากการเดินทาง จึงให้น้องชายเข้าไปพักผ่อนได้ หลังจากนั้น เมื่อน้องชายของพระราชาเข้าไปในห้องพักผ่อน ก็ได้เปิดให้เจ้างูเห่าแสนเจ้าเล่ห์ออกมา เจ้างูเห่าได้ออกอุบายว่า ให้ไปโกหกพระราชาว่าฤาษีที่พระราชานับถือนั้นได้เกิดล้มป่วยขึ้นมาและไปจำศีลอยู่บนภูเขา พระราชาและพระราชินีจะต้องเดินทางไปดูอาการด้วยตัวเอง แล้วหลังจากนั้นน้องชายของพระราชาก็ได้ไปกราบทูลให้พระราชาทราบว่าพระฤาษีไม่สบายอย่างหนักคนเดียวที่จะรักษาได้ก็คือพระราชาเท่านั้น พระราชานั้นให้ความเคารพกับพระฤาษีรูปนี้มากจึงตัดสินใจที่จะออกเดินทางขึ้นภูเขาไปเพื่อที่จะรักษาอาการป่วยให้กับพระฤาษี ในขณะที่พระราชากำลังจะออกเดินทางนั้นเจ้าหญิงทั้งสามตัวน้อยๆก็วิ่งออกมาแล้วก็ขอติดตามไปด้วย แต่พระราชาคิดว่าการเดินทางขึ้นเขานั้นมันแสนจะลำบาก ก็เลยให้เจ้าหญิงทั้งสามนั้นอยู่กับน้องชายซึ่งมีศักดิ์เป็นอานั่นเอง เมื่อพระราชาเดินทางออกไปแล้ว น้องชายของพระราชาก็ไม่ได้สนใจใยดีเจ้าหญิงทั้งองค์หญิงทั้งสามพระองค์เลย กลับให้อยู่แต่กับแม่บ้าน เมื่อองค์หญิงน้อยไปชวนให้มาเล่นด้วยก็ไม่สนใจที่จะเล่น ก่อนนอนองค์หญิงขอให้เล่านิทานคนเป็นอาก็ไม่สนใจที่จะเล่านิทานให้ฟัง เจ้าหญิงทั้งสามรู้สึกเสียใจมากเอาแต่นอนร้องไห้อยู่ในห้องนอน ในขณะที่ห้องนอนของน้องชายพระราชาได้เกิดการวางแผนกันว่า องค์หญิงทั้งสามพระองค์นั้นมีความสำคัญกับพระราชามากถ้าเราทำให้องค์หญิงทั้งสามคนนั้นตายไปซะ พระราชาก็จะไม่มีกระจิตกระใจที่จะปกครองเมืองแล้วเมื่อนั้นน้องชายก็จะได้ขึ้นครองบัลลังก์แทนซึ่งน้องชายก็เห็นด้วยเป็นอย่างมาก ตกดึกคืนนั้นเจ้างูก็แอบเลื้อยเข้าไปในห้องขององค์หญิงทั้งสาม เพื่อหวังที่จะกินเป็นอาหาร แต่วันนั้นโชคร้ายไปหน่อยที่เจ้างูนั้นกินอาหารมาแล้วทำให้ไม่สามารถกินเจ้าหญิงได้ แล้วก็วางแผนไว้ว่าอีกสองวันข้างหน้าจะต้องกลับมากินองค์หญิงให้ได้แน่นอน พอคิดได้ดังนั้นเจ้างูก็เลื้อยกลับไปบอกแผนการกับน้องชายของพระราชาว่าอีกสองวันเราจะจัดการกินองค์หญิงทั้งสามให้หมด แล้วเมื่อนั้นท่านก็จะได้ครองบัลลังก์ หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้น น้องชายของพระราชาก็มีอาการป่วยอย่างกระทันหัน เจ้าหญิงก็เข้าไปดูอาการแล้วก็ตามหมอหลวงมาดูอาการหมอแจ้งว่าน้องชายของพระราชานั้นป่วยเป็นโรคไข้หวัดผู้ใหญ่ ซึ่งโรคนี้จะติดต่อกันเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไปเท่านั้น เมื่อรู้ว่าเป็นอะไรทำให้คนรับใช้ทั้งหลายเนี่ยไม่กล้าที่เขาจะเข้าไปดูอาการของน้องชายพระราชาเพราะกลัวว่าตัวเองนั้นจะติดเอาเชื้อไข้หวัดผู้ใหญ่มาด้วย น้องชายของพระราชาได้แต่นอนโอดโอยอาการแย่ลงเรื่อยๆเพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปดูแล ในขณะที่อาการกำลังทรุดหนักลงเรื่อยๆเจ้าหญิงทั้งสามพระองค์ก็เดินเข้าไปดู ต่างคนต่างช่วยกันดูแลคนหนึ่งเช็ดตัวคนหนึ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าและอีกคนหนึ่งก็นำอาหารมาป้อนป้อนข้าวป้อนยา จนเวลาผ่านไปอาการของน้องชายพระราชาก็ค่อยๆดีขึ้น ทำให้น้องชายของพระราชานั้นรู้สึกซาบซึ้งที่มีหลานๆคอยดูแลวันต่อมาเมื่อเจ้าหญิงชวนชวนอามาเล่นด้วยก็ตกลงและก็เล่นกันอย่างสนุกสนานพอวันต่อมา เจ้าหญิงก็ขอให้อาเล่านิทานให้ฟังซึ่งอาก็ยอมเล่านิทานให้ฟังและก็หลับไปด้วยกันในคืนนั้นซึ่งมันเป็นคืนที่เจ้างูเจ้าเล่ห์นั้นนัดไว้ว่าจะแอบออกมากินเจ้าหญิง ในตกดึกคืนนั้นเจ้างูก็ค่อยๆเลื้อยเข้ามาทางหน้าต่าง เมื่อมาถึงเห็นเจ้าหญิงทั้งสามนอนหลับอยู่บนเตียงด้วยความดีใจเจ้างูอ้าปากจะเขมือบเจ้าหญิงคนแรกในทันที ทำให้อาหรือน้องชายของพระราชานั้นตกใจมาก จึงได้ปามีดแหลมปักไปที่คอของเจ้างูเห่า เจ้างูเห่าก็สิ้นฤทธิ์ในทันทีกลายเป็นงูตัวน้อยๆธรรมดาแต่ยังไม่วายมันก็ ถามกับน้องชายพระราชาว่าท่านทำอย่างนี้กับข้าได้ยังไงถ้าไม่มีข้าท่านก็อย่าหวังเลยว่าจะได้ครองบัลลังก์นี้ น้องชายของพระราชาเกิดคิดขึ้นมาได้ว่าถ้าไม่มีเจ้าหญิงทั้งสามพระองค์นี้ตัวเองก็อาจจะไม่มีชีวิตรอดเช่นกัน จึงตัดสินใจ ปักมีดเข้าไปที่หลังของเจ้างูอีกเล่มหนึ่งทำให้เจ้างูสิ้นฤทธิ์แล้วก็ตายไปในที่สุด วันรุ่งขึ้น พระราชาก็เดินทางกลับมาจากภูเขา และก็เรียกตัวพบน้องชายโดยด่วน เมื่อทั้งคู่เจอกัน พระราชาก็ได้ต่อว่าน้องชายว่าเหตุใดเจ้าต้องโกหกข้าพระฤาษีนั้นไม่ได้ป่วยอะไรเลย ด้วยความโกรธพระราชาสั่งประหารน้องชายของตัวเอง ในขณะที่ทหารกำลังจะจับน้องชายของพระราชาไปประหารชีวิตนั้น เจ้าหญิงแตงโมก็พูดขึ้น ท่านพ่อท่านพ่ออย่าทำร้ายท่านอาเลยนะท่านอาชวนเล่นสนุกมากแล้วหนูก็ชอบนิทานที่ท่านอาเล่าให้ฟัง ในขณะที่เจ้าหญิงแตงโมพูดออกไปทั้งเจ้าหญิงแครอทและเจ้าหญิงชมพู่ต่างเห็นดีเห็นงามด้วยทั้งสามรีบวิ่งไปกอดอาไว้ด้วยเกรงว่าท่านพ่อจะสั่งประหารชีวิตท่านอา เมื่อพระราชาเห็นว่าลูกสาวของตัวเองนั้นรักและสนิทสนมกับท่านอาเป็นอย่างดีก็เกิดใจอ่อนค่ะแล้วก็ยกเลิกโทษประหาร แล้วก็ อภัยโทษให้กับน้องชายโดยที่ไม่คิดโกรธเคืองอะไร หลังจากนั้นทั้งหมด ก็อยู่ในเมืองแห่งความสุขนี้กันอย่างมีความสุขตลอดไปค่ะ